จะเป็นการปาฐกถาพิเศษนะครับเรื่องการทำงานเชิงบวกกับอนาคตของชาตินะครับซึ่งวันนี้ เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนายแพทย์ ไกรสิทธิ์ตันจิตศิรินนะครับซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมโภชนาการ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนอกจากนั้นท่านยังเป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและโภชนาการองค์การอาหารและเกษตรแห่งประชาแห่งสหประชาชาตินะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้มุมมองและแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานเชิงบวกนะครับกับอนาคตของชาตินะครับ ครับในระหว่างนี้นะครับบริเวณด้านหน้าของห้องประชุมนะครับเราจะมีนิทรรศการนะครับที่ชื่อว่าเด็กไทยหัวใจบวกนะครับซึ่งก็จะแบ่งการนิทรรศการออกมาเป็นสองส่วนนะครับคือส่วนแรกเป็นส่วนของการแนะนำนะครับข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็จะมีอยู่แปดประเด็น นะครับในการที่จะนำเสนอเรื่องของแนวคิดใหม่ นะครับที่อยู่ตั้งอยู่บนฐานแนวคิดเดิมนะครับแต่การการต่อยอดขึ้นมานะครับ
ซึ่งแนวซึ่งแนวคิดใหม่ที่ว่านี้ใหม่ขนาดไหนเนี่ยพรุ่งนี้คงคงจะได้รับทราบในรายละเอียดกันนะคะ แนวคิดหลาย ๆ แนวคิดเนี่ยใหม่จริง ๆ ในขณะที่แนวคิดอีกหลาย ๆ แนวคิดเนี่ยเป็นแนวคิดอาจจะพัฒนามาจากของเดิมแล้วแล้วจัดการกับสิ่งที่เป็นรอยโหว่หรือข้อบกพร่องต่างๆ จนได้สิ่งที่คิดว่าใหม่แล้วเหมาะกับบริบทในปัจจุบันนะคะ ซึ่งแปะห้องไว้พรุ่งนี้
นะครับก็คือเป็นเรื่องของแนวคิดใหม่ซึ่งวางอยู่บนรากฐานของแนวคิดเดิมนะครับนอกจากแนวคิดแล้วเรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานซึ่งเป็นการต่อยอดขึ้นมาจากเครื่องไม้เครื่องมือเดิมที่มีอยู่การทำงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีวิธีการบริหารจัดการภายใต้แนวคิดเรื่องของการร่วมทุนทางสังคมนะครับซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ ในเรื่องของการการบริหารจัดการนะครับเพื่อการตอบโจทย์ในเรื่องแปดประเด็นที่ว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีถ้าเกิดผู้ใดสนใจที่จะทดลองใช้ Plus for Life นะครับในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับด้านหน้าเราก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับให้ทดลองเข้าไป เข้าไปดูนะครับว่าเนื้อหาข้างในเป็นอย่างไรแล้วก็วิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ โอกาสนี้นะครับขอกราบ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนายแพทย์ไกรศิษฐ์ตันติสุรินทร์นะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้มุมมองและแนวคิดนะครับภายใต้เรื่องของการทำงานเชิงบวกกับอนาคตของชาตินะครับกราบเรียนเชิญ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะยิ่งทุกท่านที่นั่งหัวโต๊ะเมื่อกี้นี้ครับตั้งแต่ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านปลัดกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข คุณโทโมโอะ โฮซุมิผู้แทนองค์การยูนิเซฟ อาจารย์นิตยา คุณหมอ สุริยวเดช ก่อนอื่นผมต้อง ขอขอบคุณ ผู้จัดการประชุมครั้งนี้ที่ได้เชิญผมมาบรรยายนะครับ พูดตรงๆก็ได้ว่าเชิญผมเมื่อประมาณสักสองหรือสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ให้มาบรรยายแทนอาจารย์สายสุรี จุติกุล ซึ่งผมก็คิดเชิงบวก ก็เลยรับบรรยาย เพราะว่า อาจารย์สายสุรีก็รู้จักกันดีและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทำก็เป็นเรื่องของแม่และเด็ก แล้ว ผมก็ได้ทำงานกับอาจารย์สายสุรีตั้งปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หลายคนในห้องนี้อาจจะยังไม่เกิด แต่หลายคนก็อาจจะเกิดแล้วหลายปีนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้เรื่องที่ทำกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องชี้วัดภาวะสังคม แล้วก็ต่อมาก็ทำงานจนกระทั่งนำเครื่องชี้วัดภาวะสังคมเนี่ย พัฒนาต่อ จนกระทั่งเกิดเป็นเรื่องของจปท ทราบไหมฮะจปทคืออะไรครับ ความจำเป็นพื้นฐาน ทีนี้ในการที่จะบรรยายเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไงจะให้ผู้ฟังเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด เพราะวันนี้เป็นการ ประชุม เพื่อจริงๆก็คือ พลังบวกเพื่อเด็กเห็นไหมครับจุดเปลี่ยนการพัฒนาเด็กและเยาวชนไทย ก็เลยคิดว่าพลังบวก ตอนแรกจะบรรยายนะนะเป็นธรรมะ แต่หน้าตาผมไม่ให้ที่จะบรรยายธรรมะนะครับ ก็เลยคิดว่าอ้าว น่าจะบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง ผลงานในเชิงบวกที่ร่วมกันทำ เป็นตัวอย่างซะก่อน แล้วก็ตบท้ายด้วยธรรมะดีไหมครับ เพื่อท่านจะได้เห็นตัวอย่างวิธีคิดวิธีทำงานจนกระทั่งเกิดผล หัวเรื่องที่ให้ผมบรรยายก็คือเรื่องของ การทำงานเชิงบวกกับอนาคตของชาติ จริงๆอนาคตของชาติเนี่ย นัยยะที่ที่ประชุมจะพูดกันเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ เด็กใช่ไหมครับ รุ่นปัจจุบันรุ่นอนาคตรุ่นอนาคตอนาคตอนาคตใช่ไหมครับ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ยั่งยืนไปทำไมก็คือยั่งยืนอย่างมีความสุขใช่ไหมครับ อย่างมีความสุข ตัวเองก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุข ชุมชนก็มีความสุข แล้วที่สำคัญก็คือ อยู่ได้กับสิ่งแวดล้อม แล้วมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้คือหัวใจ เมื่อกี้พวกเราก็ได้เห็นเปิดเว็บไซต์ เรื่อง ความรู้เพื่อชีวิต Fact for Life for Life ไทยออนไลน์ จริงๆ Fact for Life ไทยออนไลน์เนี่ยเราทำเพื่ออนาคตใช่ไหมครับเด็กที่อยู่ในท้องแม่เด็กที่เกิดมา สำหรับพวกเราเนี่ยต้องเรียนรู้วิชาอะไรครับ พวกเราต้องเรียนรู้วิชาอะไรครับ ผมว่ามีวิชาหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเรารวมทั้งผมต้องเรียนรู้ คือวิชา ต่อได้ไหมครับ วิชารักษาชีวิต ท่านรู้หรือยัง วิชารักษาชีวิต รักษาให้ จิตใจดีงาม ความคิดที่ดีงาม การกระทำที่ดีงามในเชิงบวก เพื่อให้ท่านเองมีความสุข ผมพูดท่านผมก็ถึงผมด้วยนะครับ เพื่อให้คนข้างเคียงมีความสุข เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขเพื่อให้ชุมชนและสังคมมีความสุข ขณะนี้ สังคมไทย รู้รักษาวิชารักษาชีวิตหรือยังครับพอเพียงไหม แข่งแย่งกันเสียดสีกัน อันนั้นคือ ขาดการ มองชีวิตในเชิงบวก ไม่อยากจะพูดว่ามีมิจฉาทิฏฐิ จริงๆตรงข้ามมิจฉาทิฏฐิคืออะไรครับ สัมมาทิฏฐิ นะครับ คือ เราคงจะต้องเอาพื้นฐานนี้ซะก่อน ทีนี้ เมื่อผมกล่าวพื้นฐานเสร็จผมก็ต้องกล่าวอีกทีว่าที่ผม รับ บรรยายนี้ก็เพราะว่า คนที่โทรไปเชิญผมเนี่ยก็คือจริงๆก็ลูกศิษย์อ่ะ ก็คืออาจารย์รัชตะบอกอาจารย์ขอรบกวนหน่อย แล้วก็บอกว่าอาจารย์สายสุรีจะไม่อยู่ไปต่างประเทศ แล้วผมก็บอกเออจะเอาจะไหวไหมเนี่ย เขาบอกว่าเดินทางมาต่างประเทศเพิ่งมามาจากอิตาลีเมื่อสองวันก่อน ระหว่างที่เชิญผมก็ไปอีกสามสี่ประเทศ ผมก็อ้าวอ้าวลองพูดพูดจากประสบการณ์ชีวิตแล้วกันที่ได้ทำงานร่วมกันกับอาจารย์สายสุรี เพราะฉะนั้นผมก็ขอเริ่มต้น ผมจะมีภาพแผ่นสไลด์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่งเป็นภาษาภาษาไทยครึ่งหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยได้บรรยายทั่วโลกครับยกเว้นประเทศไทย วันนี้ก็มาบรรยายที่นี่นะครับ อันนี้เป็น ภาพ ถ้าเปิดดูดีนะครับ ทางข้างบนนี่เป็นอุบัติการณ์การเกิดการขาดอาหารในประเทศไทยแล้วก็ดีขึ้นเป็นลำดับ นะครับดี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 เป็นลำดับจนกระทั่งตอนนี้ประเทศไทยเรามีเด็กที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ขาดอาหารเนี่ย ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ระดับโลกก็ยังเป็นแบบนี้เส้นนี้ แล้วสิ่งที่เป้าหมายต้องต้องการคือ Millennium Development Goal เนี่ยเส้นนี้ เห็นไหมครับ ประเทศไทยเราได้ทำตัวเองเป็นตัวอย่าง โดยมีการคิดการทำในเชิงบวกจนกระทั่งได้ผล และประเทศต่างๆอยากจะเอารูปแบบ ผมจึงได้รับเชิญไปบรรยายอยู่เรื่อยไม่ใช่งานของผมนะครับเป็นงานของกลุ่ม ทีนี้ตัวอย่างที่จะนำเสนอเนี่ยอาจจะ นำไปสู่ประเด็น ในการพัฒนาเด็ก นอกจากร่างจิตใจด้านร่างกายก็ต้องมีด้านจิตใจสติปัญญา อารมณ์นะครับแล้วก็สังคมแล้วก็จิตวิญญาณ ทีนี้ เรามามองดูสิฮะ อุบัติการณ์น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เด็กไทยเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง ก็เมื่อคือคือสามสิบสองปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ลดลงไปอีก นะครับ เอ่อที่เกิดขึ้นน่ะ เพราะมีการคิดพยายามจะแก้ไขตลอดเวลา โดยคิดเชิงบวกหาเหตุผลหลักการไม่ย่อท้อ นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือช่วงแผนห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ตามที่ผมได้กล่าวแล้วแต่ก็มีการเตรียมการกัน ตอนที่ผมพบอาจารย์สายสุรีเนี่ย หนึ่งเก้า เจ็ด สองพันห้าร้อยสิบแปดใช่ไหมฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ตอนนั้นอาจารย์สายสุรีเป็นประธานอนุกรรมการเครื่องชี้วัดภาวะสังคม สังคมจะอยู่ได้ต้องมีเครื่องชี้วัด มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีความมั่นคงในชีวิตมนุษย์ มีภาวะโภชนาการดี ตอนนั้นอาจารย์สายสุรีก็บอกว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาเรื่องโภชนาการเป็นเครื่องชี้วัดภาวะสังคม ครอบครัวไหนที่มีเด็กขาดอาหาร มีปัญหาทุกโภชนาการหรือมีปัญหาเด็กแล้วกัน แสดงว่าสังคมนั้นไม่มีความเป็นธรรม ถูกหรือเปล่าฮะ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เราเห็นที่แอฟริกามีเด็กขาดอาหารเยอะเลย สังคมมีความเป็นธรรมไหมไม่มี ความมั่นคงด้านอาหารไม่มี ฆ่ากันแย่งอำนาจกัน แล้วในที่สุดกลุ่มที่ยากจนก็มีการขาดทรัพยากรรวมทั้งทรัพยากรในการเลี้ยงดูเด็กและทารก ด้วยเหตุนี้ในในช่วงนั้นก็ได้มี การดำเนินงานเรื่องเครื่องชี้วัด แล้วก็มีการ ปรึกษาหารือว่าในแผนอาหารโภชนาการจะทำอย่างไร จริงๆกระทรวงสาธารณสุขยังเป็นหลักแต่ก็มีงานวิจัยที่ตอนนั้นสถาบันวิจัยโภชนาการที่อาจารย์อารีเป็นผู้อำนวยการก็ได้มีการดำเนินงานวิจัยนะครับ แล้วพอแผนห้าเนี่ยก็เริ่มมีแผนยากจน แผนยากจนก็ได้มีการขับเคลื่อน ภายใต้แผนยากจนเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสอง ถือว่าเครื่อง โภชนาทุกโภชนาการการขาดอาหารเนี่ย เป็นอาการของความยากจน จริงๆลึกๆก็คือว่าเป็นอาการของความไม่เป็นธรรมในสังคม ตอนหลังคำว่าความไม่เป็นธรรมในสังคมศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรรู้ไหมฮะ equity inequity ความไม่เสมอภาค เรื่องของเด็กเนี่ยถ้าเผื่อ ไม่แก้ไขเรื่องความไม่เสมอภาคนะ inequity เราก็จะยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้วันนี้จะนำทุกท่านไปสู่การแก้ปัญหา inequity ของเด็ก ของแม่ของเด็กของวัยต่างๆด้วย เเพราะว่าปัญหานี้มันจะเชื่อมโยงความยากจนและความไม่เสมอภาคความไม่เสมอภาคตั้งแต่เรื่องของเกิดมาก็อายุไม่ยืนตายง่าย เกิดมาก็ไม่ได้รับการดูแล เกิดมาก็ไม่มีโอกาสในการพัฒนาเห็นไหมครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและองค์กร แล้วก็มีกติกา ว่าจะต้องแก้ไขให้ได้ สมัยนั้นเนี่ย โครงการในการพัฒนาต่างๆเนี่ย แนวดิ่งเยอะเลย ท่านลองถามตัวเองว่าขณะนี้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ยมีแนวดิ่งลงไปที่ชุมชนและครอบครัวเนี่ยเยอะไหม เยอะไหมครับ มีการบูรณาการกันหรือยัง มีไหมฮะ มีบ้างใช่ไหมครับ บางอย่างมัดเป็นฟ่อนก็ควรจะมัดเป็นฟ่อนบางอย่างมัดเป็นฟ่อนไม่ได้ก็ไม่ต้องมัด แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือแนวดิ่งที่มันทิ่มลงข้างล่างเนี่ย ไม่ได้ก่อให้เกิดความเข้มแข็งของบุคคลของชุมชนแต่ประการใด เป็นการทิ้งในแนวดิ่ง เราพยายามสร้างความสามารถของชุมชนขึ้นมาอย่าง เพื่อให้ช่วยตัวเองได้นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นข้อสรุปว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจว่าดี